โอเคค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 13 แล้วนะคะของกฎ 21 วันในการที่เราออกกำลังกายนะคะณชาก็ได้สุขภาพดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยผ่านพ้นมาล่วงเลยมา 10 กว่าวันแล้วทำให้สมาธิดีมากๆเลย เดี๋ยวจะมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ก็พาเดินออกกำลังกาย วันนี้ขอประมาณ 45 นาทีนะคะ เดี๋ยวณชาให้ดูนะคะ ก็เดินลานในหมู่บ้านเช่นเดิมนะคะ เราก็ เขาเรียกว่าเดินรอบๆนะคะ ก็เดินไปฟังคลิปไปนะคะ ก็จะทำให้เรานะคะ เขาเรียกว่า สดชื่นด้วย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ลานหน้าหมู่บ้านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 13 ของการใช้กฎการออกกำลังกาย 21 วัน นะคะณชาก็ถ้าเย็นๆก็จะมีเพื่อนๆในหมู่บ้านมาวิ่งมาเดินกันด้วยนะคะ ก็วิ่งนะคะก็คือสลับเดิน นะคะ ตอนนี้ก็จะมีเครื่องวัดก้าวเนาะ บางวันก็ได้เกือบ 5,000 ก้าวเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใน Day 14 พรุ่งนี้นะคะ วันนี้ Day 13 บ๊ายบายค่ะ